สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่เจาะลึกเข้าไปในจิตใจนักลงทุนเลยครับ เป็นบทความเกี่ยวกับการรับมือกับสองอารมณ์ที่แบบทรงพลังมาก เป็นศัตรูตัวฉกาจเลยก็ว่าได้ คือความกลัวกับความโลภเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะสองตัวนี้แหละค่ะที่เป็นปัญหาใหญ่จริง
มีประโยคหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่าโดนใจมาก เขาบอกว่าการลงทุนไม่ใช่การต่อสู้กับตลาด แต่คือการต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเราเอง
ๆ อืม จริงที่สุดเลยค่ะ
ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์ตรงนะแบบ ความรู้สึกกลัวตกรถอะครับ FOMO ทำให้ใจร้อนรีบซื้อหุ้นตอนราคากำลังวิ่งแหละ สุดท้าย
ติดดอย ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ติดดอย หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งพอตลาดแดงเถือก พอร์ตลบหนักๆ ความกลัวมาเต็ม ทนไม่ไหวแล้ว
ขายทิ้งเลย Panic Sell ที่เราเรียกกันนั้นล่ะค่ะ
แล้วก็นั่งมองตาปริบๆ ตอนมันเด้งกลับขึ้นไป เสียดายสุด
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ อารมณ์สองอย่างนี้มันเหมือนลูกตุ้มขนาดใหญ่เลยนะคะ แกว่งไปมาระหว่างขั้วสุดโต่งในตลาด แล้วก็น่าเสียดายที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมผิดพลาดซ้ำๆ คือซื้อตอนราคาสูงเพราะโลภ ขายตอนราคาต่ำเพราะกลัว วนไปแบบนี้ทำลายความมั่งคั่งได้เลยค่ะ
ฟังดูเป็นกับดักทางอารมณ์ที่แบบ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะเข้าใจมันได้ยังไงล่ะครับหมายถึงกลไกของความกลัวความโลภพวกนี้ เพื่อจะหาทางรับมือกับมันได้ดีขึ้น เราเริ่มเจาะที่ความกลัวกันก่อนดีไหมครับ เหมือนจะเป็นตัวที่ทำให้คนเจ็บปวดที่สุดเลย
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ ในบรรดาความกลัวต่างๆนะคะ ตัวที่ทรงพลังที่สุดฝังรากลึกที่สุดก็คือการกลัวขาดทุน หรือ fear of loss นี่เอง มีแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอธิบายเรื่องนี้ชัดมาก คือ loss aversion ค่ะ
อ๋อ loss aversion การเกลียดชังความสูญเสียของ Daniel Kahneman ใช่ไหมครับ คนเขียน Thinking Fast and Slow
ใช่เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ท่านนั้นล่ะค่ะ คือแคเนมันเขาพบว่าโดยธรรมชาติคนเรานะคะ ความเจ็บปวดทางอารมณ์จากการขาดทุน สมมุติว่าเสียเงินไป10,000นะคะ มันจะรุนแรงกว่าความสุขที่เราได้จากการได้กำไรเท่ากัน คือ10,000เหมือนกัน รุนแรงกว่ากันเกือบ2เท่าเลยนะคะ
โห เกือบ2เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือพูดง่ายๆเราเกลียดการเสียเงินมากกว่าชอบการได้เงินเยอะมากในแง่ความรู้สึกนะคะ แล้วมันมีนัยยะที่น่าสนใจด้วยนะคะ คือไอ้ความเกลียดการขาดทุนเนี่ย มันแรงมากจนบางทีอาจทำให้คนเรายอมเสี่ยงมากขึ้น เพื่อเลี่ยงการต้องรับรู้ว่าขาดทุนไปแล้วนะคะ
เฮ้ย จริงเหรอครับ ยอมเสี่ยงเพิ่มเพื่อหนีความรู้สึกขาดทุนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มันฟังดูไม่สมเหตุสมผล แต่ในทางจิตวิทยา คือมันเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองส่วนที่เอาตัวรอดนะคะ พอเราเห็นพอร์ตแดงๆ ตัวเลขติดลบ สมองส่วนดั้งเดิม เราตีความว่านี่คืออันตราย เป็นภัยคุกคาม สัญชาตญาณแรกคือ หนี
หนี ซึ่งในโลกการลงทุนก็คือ
กดปุ่มขายออกไปนั่นเองค่ะ
โอ้โห ชัดเลยครับ นี่คือที่มาของ Panic Sell แบบถึงแก่นเลยนะ คือเทขายตอนตลาดตกหนักๆ ไม่ใช่เพราะวิเคราะห์แล้วว่าไม่ดี แต่เพราะอารมณ์ล้วนๆ ทนเห็นตัวเลขแดงๆ ไม่ไหว
ถูกต้องค่ะ ทั้งๆที่จุดนั้นตามหลักเหตุผลอาจจะเป็นจุดที่ของดีราคาถูกที่สุดก็ได้ ใครจะไปรู้
กลัวจนทำสิ่งที่ตรงข้ามกับเป้าหมายตัวเองไปเลย แล้วอีกฝั่งล่ะครับ ความโลภล่ะครับ เป็นยังไง
ค่ะ มาดูอีกฝั่งของลูกตุ้มกันบ้าง ความโลภหรือ greed เนี่ย มันคือแรงผลักดันข้างในที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เคยพอ อยากได้อีก อยากได้มากกว่านี้ หรือเกิดจากการเปรียบเทียบเห็นคนอื่นได้กำไรเยอะๆ เร็วๆ เราก็อยากได้บ้าง
FOMO มาอีกแล้ว Fear of missing out
ใช่เลยค่ะ ตัวเดียวกันเลย ผลกระทบของความโลภก็คือ มันทำให้เราลืมแผนการลงทุนที่วางไว้ เริ่มมองข้ามความเสี่ยง หรือยอมรับความเสี่ยงสูงเกินกว่าที่ตัวเองจริง ๆ แล้วรับไหว แล้วสุดท้ายมันก็อาจจะเปลี่ยนเรา จากที่อยากเป็นนักลงทุนซื้ออนาคตกิจการดีๆ ให้กลายเป็นนักเก็งกำไร หรือนักเทรดที่วิ่งไล่ตามราคาไปวันๆโดยไม่เข้าใจพื้นฐานจริง ๆ ค่ะ
มีตัวอย่างในแหล่งข้อมูลเลยครับ เช่นแบบ ซื้อหุ้นตามเพื่อนบอก หรือเห็นในกลุ่มโซเชียลเชียร์กันเยอะ หรือแค่เห็นราคามันวิ่งขึ้นมาติดๆกันหลายวัน โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าบริษัทนี้ทำอะไรกันแน่ ดีจริงไหมอนาคตเป็นไง พอทำแบบนั้นปุ๊บ นั่นแหละ สัญญาณเตือนมาแล้วว่า ความโลภหรือ FOMO มันนำทางเราอยู่ ไม่ใช่เหตุผล
ใช่ค่ะ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ นักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จยาวๆ เขาจะพยายามเลี่ยงมากๆเลย เขาจะมีวิธีคิดมีปรัชญาของเขา
ถ้าพูดถึงนักลงทุนระดับตำนานที่เน้นเรื่องจิตวิทยา การคุมอารมณ์ ชื่อแรกที่ต้องนึกถึงเลยก็คือ Warren Buffett นะครับ
แน่นอนค่ะ Warren Buffett นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลย ประโยคที่เป็นแก่นของเขาเลยในการรับมือกับความกลัวความโลภในตลาดก็คือ จงกลัวในยามที่คนอื่นโลภและจงโลภในยามที่คนอื่นกลัว
Be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful. คุ้นหูมากครับประโยคนี้
ค่ะ ฟังดูง่ายนะคะ แต่ทำจริงนี่ โอ้โห ท้าทายมาก เพราะมันคือการบังคับตัวเองให้ว่ายทวนกระแสอารมณ์ของคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญคือ ฝืนอารมณ์ธรรมชาติของตัวเองด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนตลาดกระทิง ทุกคนกำลังคึกคักทำกำไรกันง่าย ๆ ข่าวดีเต็มไปหมด ความโลภมาเต็ม ตอนนั้นแหละค่ะที่บัฟเฟตต์บอกให้เราจงกลัว
กลัว กลัวอะไรครับ
กลัวการซื้อของแพงเกินไป กลัวฟองสบู่ กลัวความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ใต้ความโลภนะคะ ในทางปฏิบัติเขาอาจจะเริ่มขายทำกำไร หรือถือเงินสดมากขึ้น ยอมตกรถบ้าง อันนี้คือการสู้กับความโลภในใจตัวเอง และแรงกดดันจากรอบข้างนะคะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ แล้วตอนคนอื่นกลัวล่ะครับ
กลับกันเลยค่ะ พอตลาดวิกฤต ตลาดหมี ข่าวร้ายเต็มไปหมด คนส่วนใหญ่กลัวสุดขีด Panic Sell กัน ราคาสินทรัพย์ดีๆ ร่วงลงมาเยอะมาก ตอนนี้แหละ บัฟเฟตต์บอกจงโลภ
โลภแบบมีสติ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่โลภแบบขาดสติ แต่โลภแบบมีเหตุผล คือมองหาโอกาสซื้อกิจการที่ยอดเยี่ยม ในราคาที่สมเหตุสมผล หรืออาจจะถูกมากๆ เหมือนได้ช็อปของดีลดราคาครั้งใหญ่เลยค่ะ แต่การจะกล้าซื้อสวนความกลัวที่ท่วมตลาดและอยู่ในใจเราเองเนี่ย ต้องอาศัยความกล้า ความเชื่อมั่นในการวิเคราะห์มาก ๆ เลยค่ะ มันคือการสู้กับความกลัวทั้งภายนอกภายใน
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า จริง ๆ แล้วหัวใจของบัฟเฟตต์ไม่ใช่แค่เก่งวิเคราะห์หุ้น หรือเดาตลาดแม่น แต่เป็นการจัดการอารมณ์ตัวเองได้สุดยอดมาก การฝืนธรรมชาติความกลัวความโลภได้นี่แหละ คือเกราะป้องกันทางความคิดที่สำคัญ
ใช่เลยค่ะ เป็น psychological edge ของเขาเลย
แต่การจะสร้างวินัยทางอารมณ์แกร่งๆแบบนั้นมันทำยังไงล่ะครับสำหรับนักลงทุนทั่วไปอย่างเราๆจะเริ่มสร้างเกราะป้องกันนี้ขึ้นมาได้ยังไงบ้าง แหล่งข้อมูลพอมีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ มีแนวทางที่น่าสนใจเอาไปปรับใช้ได้จริงอยู่ 3 ข้อนะคะ ที่สรุปมาจากแหล่งข้อมูล ข้อแรกเลยและอาจจะสำคัญที่สุดคือ สร้างระบบในการตัดสินใจลงทุนแล้วทำตามระบบนั้นให้ได้ อย่าใช้อารมณ์นำ
สร้างระบบ หมายถึงยังไงครับ
ก็คือก่อนจะลงทุนไม่ว่าจะซื้อหรือขายต้องมีแผนชัดเจนก่อนเสมอค่ะ ถามตัวเองให้เคลียร์ทำไมถึงสนใจตัวนี้ เหตุผลคืออะไร มองยาวๆจะถือแค่ไหน แล้วก็สำคัญมากๆ คือ จุดยอมแพ้หรือ stop loss อยู่ตรงไหน
อ๋อกำหนดจุดตัดขาดทุนไว้เลย
ใช่ค่ะ ถ้ามันผิดทางถึงจุดนั้นอะระบบที่เราวางไว้อาจจะตั้งคำสั่งอัตโนมัติ หรือตัดสินใจเองตามแผน ต้องทำงานทันที เพื่อจำกัดความเสียหาย การเขียนแผนออกมาหรือบันทึกไว้นะคะ จะช่วยเตือนสติได้ดีมากตอนตลาดผันผวนมากๆ แล้วอารมณ์เริ่มมา ให้กลับไปยึดระบบกับแผนเป็นหลักค่ะ
เหมือนมีเข็มทิศกับเบรกติดตัวไว้เลยนะครับ ช่วยได้เยอะเวลาเจอพายุอารมณ์
ถูกต้องค่ะ มันช่วยลดบทบาทของอารมณ์แล้วใช้ตรรกะวินัยเข้ามาแทน ข้อที่ 2 คือ เปลี่ยนจุดโฟกัสมาสนใจสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้น
สิ่งที่เราควบคุมได้มีอะไรบ้างครับ
เยอะเลยค่ะ เราควบคุมทิศทางตลาดพรุ่งนี้ไม่ได้ ควบคุมข่าวไม่ได้ นโยบายแบงก์ชาติก็ไม่ได้ แต่เราควบคุมความรู้ของเราได้ เลือกที่จะศึกษาเพิ่มได้ ควบคุมนิสัยการออมการลงทุนสม่ำเสมอของเราได้ ควบคุมการกระจายความเสี่ยง หรือ asset allocation ในพอร์ตเราได้
อ๋อ การแบ่งเงินลงทุนไปหลาย ๆ อย่าง
ใช่ค่ะ เช่นหุ้น ตราสารหนี้ อสังหา เงินสด เพื่อไม่ให้พอร์ตผันผวนตามสินทรัพย์เดียวมากไป แล้วสุดท้ายเราควบคุมการกระทำของเราเองได้เสมอ ดังนั้นแทนที่จะพยายามจับจังหวะตลาด timing the markets ซึ่งยากมาก ๆ ให้เน้นการใช้เวลาอยู่ในตลาด time in the market ดีกว่าค่ะ ลงทุนตามแผนยาวๆ ไปปล่อยให้ผลตอบแทนทบต้นทำงาน
การโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้นี่ช่วยลดความกังวลไปได้เยอะเลยเนาะ เหมือนดึงสติกลับมาที่เราทำได้จริง
ใช่ค่ะ เปลี่ยนมุมมองจากเหยื่อของตลาดมาเป็นผู้ควบคุมโชคชะตาตัวเองผ่านการกระทำที่รอบคอบ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ เป็นเหมือนการบ้านที่ท้าทายแต่มีประโยชน์มาก คือหมั่นทบทวนพอร์ตตัวเอง เพื่อคัดแยกอารมณ์ออกจากเหตุผล
ๆ ทบทวนพอร์ตทำไงครับ
ก็ลองหาเวลาเงียบๆนะคะ เปิดพอร์ตตัวเองดู แล้วถามตัวเองกับหุ้นแต่ละตัวที่ถืออยู่แบบซื่อสัตย์ที่สุดเลยว่า ไอ้ตัวนี้ที่ยังถืออยู่เนี่ย เพราะแผนหรือเพราะอารมณ์กันแน่
อืม คำถามนี้เจ็บเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เช่น เรายังกอดมันไว้เพราะกลัวที่จะขายแล้วรับรู้ว่าขาดทุนจริง ๆ หรือเปล่า หรือยังถือเพราะโลภ เพราะหวังว่าเดี๋ยวมันต้องเด้ง ทั้งที่พื้นฐานอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว หรือมีตัวอื่นดีกว่ารออยู่ การฝึกถามตัวเองแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยให้เราเท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น ตัดสินใจได้มีเหตุผลขึ้นค่ะ
เหมือนทำความสะอาดใจไปในตัวเลยนะครับ สำรวจว่าการตัดสินใจมาจากสมองหรือหัวใจกันแน่ แค่ได้รู้ตัวว่าตอนนี้เราใช้อารมณ์ไหนขับเคลื่อนอยู่ ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วเนอะในการสร้างเกราะป้องกันทางความคิด
ถูกต้องที่สุดค่ะ
พอเราได้สำรวจทั้งหมดนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ตกผลึกชัดเจนเลยก็คือศัตรูตัวจริงของเราในการลงทุน อาจไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่ข่าวร้าย แต่คือสนามรบในใจเราเองนี่แหละ การสู้กับความกลัว ความโลภที่มันฝังอยู่ในตัวเรา
อืม
การเรียนรู้ที่จะเข้าใจ รู้ทันแล้วก็มีกลยุทธ์จัดการกับมันเนี่ย อาจจะสำคัญกว่าการพยายามเดาตลาดอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยมาก
มีข้อคิดปิดท้ายจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่าคมมาก เขาเปรียบเปรยว่า ตลาดการเงินทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือย้ายเงิน จากกระเป๋าของคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไปสู่กระเป๋าของคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
โห เป็นคำกล่าวที่ทรงพลังและตรงประเด็นมากเลยค่ะ
ฟังแล้วสะท้อนใจดีครับ
ลองนึกถึงการตัดสินใจลงทุนครั้งล่าสุด หรือสินทรัพย์ตัวไหนก็ได้ที่คุณยังถืออยู่ในพอร์ตตอนนี้ ลองถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ อีกครั้งว่า อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริง เบื้องหลังการตัดสินใจนั้น การซื้อขายหรือถือมันมาจากตรรกะเหตุผล แผนการที่วางไว้อย่างดีแล้วจริง ๆ หรือมันเป็นแค่เสียงสะท้อนของความกลัว ความโลภที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัว หรือยังจัดการมันไม่ได้ การเริ่มต้นตระหนักรู้ตรงนี้แหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกแรกเลยที่จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง และการเดินทางบนเส้นทางการลงทุนระยะยาวที่มั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ